สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกิ่งกาญจน์ ลือมนต์นะคะ อยู่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบค่ะ อยู่สาขาเทคโนโลยีนิเทศศิลป์นะคะ ปี 2 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมา ตัดต่อวิดีโอแล้วก็ทำวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับ การใช้ของสาธารณะนะคะ จะมาให้เพื่อนๆดูว่าการใช้ของสาธารณะที่ดีเป็นอย่างไร แล้วก็ ควรที่จะทำอย่างไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ฮัลโหล อืม อืม ก็เนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ไปแล้วเนี่ย อืม เออใช่ก็เมื่อวานกูก็ไปมาเออ
คุณจะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้อีกนานไหมผมก็มีธุระเหมือนกัน
ก็รออีกแป๊บหนึ่งไม่ได้หรือไง รออีกแป๊บหนึ่งไม่ได้หรือไง
ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดี